สวัสดีครับทุกคนเข้ามาผมนายมาวินเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น หนึ่งอาทิตย์ที่ มาวินกลับ บ้าน หลังจากไปผ่าตัด นิ่วในถุงน้ำดี ที่โรงพยาบาล รามาธิบดีนะครับ มาวินก็อาจจะขอทำคลิปนิดนึงนะครับ เอ่อ มาวินดูอยู่นะครับว่า มีใครเข้ามาดูคลิปของผมไหม มีใครกดถูกใจให้ผมไหม ถ้ามี เราก็จะทำคลิปต่อนะครับ เพลงที่จะร้องเนี่ย ชื่อเพลงดัง นะครับ เอ่อหรือเดเอ่อ หรือดองนะครับ เป็นหน่วยเงินใน เอ่อ สกุลเวียดนามนะครับ เอ่อเวอร์ชันที่จะร้องให้ฟังเนี่ย เป็น คนจีน ชื่อ วง Powerstation นะครับ เอ่อเพลงที่จะร้องเนี่ยเป็นเพลงไตเติ้ลของ องค์หญิงกำมะลอ นะครับ ความยาวอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ถ้าเบื่อก็ไม่ต้องฟังเลย กดอะไร ถ้าชอบก็กดถูกใจด้วย จะไปแล้วนะครับ 啊那的你的不留菜，我还是不能和你别对，不能和你别赛，一条龙，一个地的地大的嘞。当东就把头那沙沙沙沙，千万的个空气里这个，你就当个他的，我们没当今天的来个就把我那沙沙沙沙，千万的个空气里这个来，你就当个他的，我们没的他亲这一来。啊。
Siapa tengah kau sini segera,
公内的那，亲这一来，
จุบาโทนะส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 ะเชวตะเกโกชิดิกา ลิตตะเกนา ทิเดโกกุเลเดนาชิเชเดียนวา จุบาโทนะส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 ะเชวตะเกโกชิดิกาลิตตะเกทาง เด โกกุเลเดนา เจนไรกุ ทากุตาตาตาเชวตะเกโกชิดิกาลิตตะเกทาง เด กุกุเลเดนาชิเชเดียนวา ก็คงจะมีคนเข้ามาดูนะครับ เพลงนี้หาฟังยากใน YouTube นะครับ มาวินก็คัดมาพิเศษแล้วนะครับ มาวินอยากดังเหมือนแม่เมฆเนี่ย อยากดังเหมือนซาทูเอวานะครับ